กากแท้ เสี้ยนเก็บเห็ดกับตาเห็ดขวม เอ้ย มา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  พี่มาเอาตัวพี่
โอ้ย เฮ้ยเอาตัวใด
นั่นนี่
เฮ้ย
นั่นเองเนี่ยไปยังเห็นอยู่ดอก
น้อยนี่
เออนั่นทั้งในก็มีตัวน่ะ
เอาบ่ได้ดอก
ฮะ
มันถือฝนมันเปื่อยแล้ว
บ่ ไปหมองไม้สั่น ไปหมองไม้ไปหมองไม้สั่นไปเรื่อยๆ
เออ พี่น้อง เฮ็ดดินเฮ็ดดิน
เป็นยังไง ปาด เป็นขาวๆเลยเนาะ
ขาวอยู่
อือหือ
เรียกกันเลยสายงามมาก เออ
มันแถวนี้มันสิออกซะบ่ปลาตัวนี้
จัก
เฮาย่างกายมา โอ้หมดกับพ่อหมด